สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดนะฮะ ผมเป้ย NAWENG ครับ วันนี้จะพาเพื่อนทุกท่านนัดมาจำลองการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ประจำฤดูกาล 2020-2021 ครับ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านครับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับ เปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดต้อนรับการเยือนของทีมขุนค้อนเวสต์แฮมนะฮะ ซึ่งการจำลองแมตช์นี้ขึ้นมาผมใช้เกม FIFA 21 ครับ ตั้งค่าให้ AI แข่งกันเอง โดยผมเป้ย NAWENG ครับ เป็นผู้บรรยายไทยให้ทุกท่านได้รับชมเช่นเดิมนะครับผม รักใครชอบใครเชียร์ใครก็สามารถคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้นะครับผม คลิปวิดีโอนี้ครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ถ้ารายชื่อนักเตะผิดพลาดไม่ตรงกันยังไงครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะฮะ เพราะคลิปนี้ผมทำล่วงหน้าครับ ไม่ทราบว่า อาจจะมีบางคนเจ็บระหว่างที่ผม ทำคลิปเสร็จไปแล้วไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ เพื่อนๆก็สามารถทายสกอร์เข้ามาได้ครับว่าคู่นี้ครับสกอร์จะจบเช่นไรนะฮะ เอาละครับและนี่คือรายชื่อทางฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 ครับผมจัดทีมดังนี้นะกำลังมีวันบิสก้าดิเลิฟแม็กควายลูกชอครับตรงกลางมีมาติดฮะ คู่ยืนคู่กับเฟร็ดครับ ในลูกมีดานิเอลเจมส์ครับบรูโน่ เฟอร์นันด์แรดฟอร์ดแล้วก็ออกนี่มาซิยาวยืนเป็นหน้าเป้านะฮะ ทางด้านของคู่แข่งครับเวสต์แฮมครับวันนี้มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นกันนะฮะกองกลางมี ทางด้านของ ไลช์นะซูเซ็กครับในลูกมีโบเว่นนะฮะเบนลาม่าครับ กองหน้าเป็นอันโตนิโอนะฮะ แล้วก็เฟอร์นัลครับเคสเวลออกบอนน่าครับ เอาครับเกมวันนี้ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ ก็เป็นทางฝั่งของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดครับเริ่มเกมก่อนในครึ่งแรกนะฮะ วันนี้ครับเจ้าบ้านครับมาชุดเสื้อสีแดงกางเกงสีขาวบุกจากซ้ายไปขวามือเพื่อนนะส่วนด้านของเวสต์แฮมครับวันนี้ มาชุดสีฟ้าครับบุกจากซ้ายไปขวาเอาจวนครับเวสต์แฮมหลุดมาด้านซ้าย เฟอร์นัลครับตรงคืนมาที่เคสเวล แน่นอนว่าก่อนแข่งนี้แมนยูเป็นต่อนะฮะดูครับว่าจะเป็นยังไงตรงนี้ได้ยิงก่อนนะทางด้านของเวสต์แฮมยูไนเต็ดฮะ แต่ว่าลูกนี้เบาไปหน่อยครับ เดกิอาก็สาดบอลยาวขึ้นหน้าครับแต่ว่า แดนกลางเป็นทางด้านของเวสต์แฮมครับเก็บบอลไม่ได้ ซูเซ็กฮะพาบอลขึ้นมาเอง ซูเซ็กไขว้ตรงนี้มาเอาครับแมนยูดักได้ฮะบอลอยู่ที่เฟอร์นันด์ มาที่เฟร็ด โยกมาด้านซ้ายที่แรดฟอร์ดเก็บบอลลงได้ครับพาบอลจี้ขึ้นมาเอง แรดฟอร์ดย้อนขึ้นมาที่ชอตั้งใหม่ที่แฮร์รี่แม็กควายฮะ แม็กควายครั้งนึงครับแม็กควาย แรดฟอร์ดนะลูกชอเติมมาด้านซ้าย ลูกชอครับอยู่ริมเส้นฮะ ไหลมาที่แรดฟอร์ดพลิกได้ครับมาที่ดานิเอลเจมส์ครับไม่ได้ย้อนมาที่ลูกชอ หาจังหวะพลิกฮะบรูโน่ เฟอร์นันด์ไหลมามาซิยาวกดเอาบอลเข้าทางชอกดที่ซ้ายแต่ว่าฟาบินสกี้นี้ยัง super save นะ นี่ครับยิงฉลับแต่บอลเข้าทางลุกชอแม่ จัดไปเต็มข้อครับแต่ว่าไม่เข้านะ มาดูลูกตุ้มของแมนยูครับบรูโน่ เฟอร์นันด์เปิดมังโค้งแต่ว่า ลูกนี้ครับผู้ตัดสินว่ายังไงฮะ น่าจะเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งนะครับของแมนยูจังหวะนี้ครับแมนยูครับมีเจมอยู่ใกล้ฮะ แดเนียลเจมใส่เส้นมาลูกนี้ ใช้ตัวพิงฮะพลิกไม่ได้ให้มาที่บรูโน่ เฟอร์นันด์คืนมาที่ทางด้านของแรดฟอร์ด มาติดแทงมาแม็กควายเอาลูกนี้โอ้ยเล็กควายแม่ ต้องดูว่ายิงไม่เข้าหรือว่าโดนเซฟนะเนี่ย โอ้โห super save ของฟาบิสกี้ครับ แม็กควายเกือบทำประตูได้นะ เอาลูกเตะมุมของเจ้าบ้านครับบรูโน่ เฟอร์นันด์ฮะ ยืนกับดานิเอลเจมส์ครับสูตรเดิมฮะไต่เส้นขึ้นมาแต่ว่าโดนสกิดบอลไม่ได้ครับ บอลอันโตนิโอครับให้มาที่ เบนลาม่าครับ เบนลาม่าอันโตนิโอวิ่งทำทางครับไม่ให้ครับนี้ ไหลเข้ากลางมา เฟอร์นอลมาที่ไลช์เปิดมาด้านซ้ายสุดฮะ เคสเวลแต่ว่าตรงนี้แม่ ล้ำหน้าไปก่อนนะ ถ้าผมบรรยายชื่อผู้เล่นของทางฝั่งเวสต์แฮมผิดพลาดไงขออภัยเพื่อนๆด้วยนะฮะ ใครทราบชื่อที่อ่านถูกต้องไงก็คอมเมนต์บอกเข้ามาได้ครับผม พร้อมรับคำติชนทุกคำแนะนำนะฮะ วันบิซาก้าครับวางยาวๆมาครับตรงนี้เป็นบอลของเวสต์แฮม อันโตนิโอครับ คืนมาที่ซูเซ็ก บอลด้านซ้ายโดนวันบิซาก้าตัดบอลได้ครับดานิเอลเจมส์ ครับมาด้านซ้ายสุดที่แรดฟอร์ดนะ แรดฟอร์ดให้มาที่ลูกชอ มาซียาวคืนชอครับชอถึงเส้นหลังฮะ ยังไม่เปิดครับวนก่อนหนึ่งรอบ เฟรดมาที่ชอ ครับมาซิยาวครับฉีกมาบอลด้านข้างมาซิยาว ยังเปิดไม่ได้ครับถือว่าในรับของเวสต์แฮมทำได้ดีนะฮะถือว่ายืนตำแหน่งได้ดีครับ ชอ ลูกนี้อ้าวโดนสกัดครับโดยคูฟาวบอลโดนลูกชอจังหวะสุดท้ายออกไงเป็นลูกทุ่มของเวสต์แฮมดอสันครับมาที่โบเวน ต่อที่คูฟาว คูฟาวเอาครับทางสะดวกฮะคูฟาวแลดฟอร์ดเข้ามากดดันห่างๆนะฮะ คูฟาว คืนมาที่โบเว่นนะ ริช สวยฮะจังหวะนี้ถึงเส้นหลังแล้วคูฟาวต้องเปิดแล้วฮะจังหวะนี้เปิดโค้งๆเข้ามาอู้ วานบีสกาบยืนถูกที่ถูกตำแหน่งนะแม่ เอาครับแถว2เป็นของเวสต์แฮมนะ เบนลามา มาด้านขวาสุดครับคูฟาวมีจังหวะเปิดแล้วฮะยังไม่เปิดครับจิมเข้ากลางมา ยิงอัดลูกนี้ติดแฮร์รี่แม็กควายอาติโอเก็บได้ครับไหลที่ริชริชมันขวาโบเว่นคืนมาริชโดนแย่ได้อ๋อแมนยูจะสวนกลับเร็วบ้างฮะมาซิยาว เฟอร์นันด์ครับออกมาทางซ้ายแรดฟอร์ดครับ แรดฟอร์ด คู่นี้ครับผ่านมา ครึ่งชั่วโมงนะฮะยัง 0-0 อยู่นะฮะ ถือว่าสูสีฮะรูปเกม เอาวางยาวนี้ไม่มีธงจากผู้ตัดสินนะแต่ว่าโอ้กรรมการ <laughs> ยกช้านะฮะนึกว่าไม่ล้ำนะฮะ ทำหน้าครับชัดเจนครับลูกนี้ วางยาวมาครับตรงนี้สูเซ็กมงไม่ได้ เป็นลาม่าครับเอามาติดครับ แต่ว่าบอลยังเข้าทางใช่ไหม เฟอร์นัลครับ อันติโน เอาครับลิช อ่านว่าลิชอยู่ไรครับใครทราบก็บอกด้วยเดี๋ยวผมก็อ่านว่าลิชแล้วกันนะฮะ <laughs> กูฟาวครับนี้ ย้อนหลังเพื่อนนะฮะ แมนยูดักได้ตอนนี้เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกนะฮะแมนยูครับ กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดยังเสมอกันอยู่0-0นะฮะ แลนฟอร์ด โอ้โหโดนชะลอเกมมันต้องคืนมาที่ลูกชอจิมของกลางมาที่เฟรด แมนยูหาเหลี่ยมเจาะนะฮะมาติด มาที่เจมส์ลูกนี้ไม่หลุดครับเคสเวลสกัดไม่ได้ ครึ่งแรกกรรมการทด1 นาทีนะฮะ เอามาสยาวขยันนะจังหวะนี้แย่งบอลมาได้บรูโน่ เฟอร์นันด์ แทงมาติดโอ้โหนิดเดียวแม่ช้านิดนึงมาติดนะครับ เคสเวลสกัดไม่ได้ทันนะแล้วก็ ผู้ตัดสินครับเป่านกหวีดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกเลยนะเดี๋ยวเพื่อนๆครับมาดูต่อครึ่งหลังกันเลยนะว่า คู่นี้จะจบสกอร์เท่าไหร่นะฮะ เอาละครับครึ่งหลังเริ่มเกมการแข่งขันแล้วนะครับ ต้องดูการแก้เกมของโซชาจะแก้เกมครึ่งหลังยังไงนะฮะ รูปเกมภาพรวมครึ่งแรกถือว่าแมนยูดีกว่านิดนึงนะฮะจังหวะจบสกอร์เยอะกว่าแต่ว่ายัง เปิดสกอร์ไม่ได้นะฮะ เพื่อนๆครับจังหวะนี้มานะฮะทางด้านของโบเว่นกระโดดเข้าในมาลูกนี้แต่ว่า ดิเตเลอร์ตรงนี้สกัดไว้ได้ก่อนนะโอ้โห เพื่อนๆครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง NAWENG ด้วยนะครับผม แล้วก็ขอฝากแฟนเพจ NAWENG ROVER นาเวงเกมเมอร์ด้วยครับลิงก์ด้านล่างนะเพื่อนขอบพระคุณครับ ดูกันต่อฮะจังหวะลูกเตะมุมของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะฮะ เคสเวลเปิดด้วยซ้ายคงโคครับมาติดโมงสกัดไม่ได้ เคสเวลครับตรงนี้ปล่อยบอลออกข้างฮะเอาลูกทุ่มนะครับ เคสเวล เอาครับโบเว่นครับคืนเคสเวลเคสเวลเข้าในมาที่ซูเซ็ก ซูเซ็ก ยังไงฮะ ซูเซ็กอยากเอาตัวรอดได้ครับมาที่โบเว่น ซูเซ็กพาบอลมาเองแทงมาลูกนี้ลูกชอถึงบอลก่อนนะฮะ เอาครับแมนยูเก็บบอลนะครับดานิเอลเจมส์ ครับคืนมาที่วานบิซาก้า มาติดฮะ มาติดโยกด้านซ้ายโอ้โหนี่ติดทางด้านของคูฟาว เฟสเก็บบอลได้ด้านกลางฮะมาที่แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดด้านซ้ายเติมครับลูกชอ แหมไม่มีจังหวะขึ้นไปเองฮะต้องฝากบอลแรดฟอร์ดก่อนให้ที่เฟส เฟสยกมาด้านซ้ายชอแต่ว่าชอโอ้โหล้ำหน้าฮะตรงนี้ โอ้โหล้ำหน้า2คนเลยนะฮะ
Substitution for Manchester United,
ทั้งลูกชอแล้วก็บรูโน่ เฟอร์นันด์ นะฮะ
coming off the pitch,
อ๋อมีการเปลี่ยนตัวมาซิยาฟโดนถอดออกนะก็ส่งด้านของเอดิสันคาวา
number 9, Anthony Martial, to be replaced by
นี่ลงมานะฮะ
number 7,
ส่วนด้านของเวสต์แฮมครับส่ง
Edinson Cavani.
ลันซินี่ลงมานะฮะ กูฟ้าวางบอลยาวขึ้นมาครับ แมนยูเก็บบอลได้นะฮะแรดฟอร์ดครับให้บอลที่บรูโน่ เฟอร์นันด์ เขานี่ครับเขานี่ให้มาที่แรดฟอร์ดเอาแรดฟอร์ดโอ้โหนิดเดียวแม่ <coughs> จบสุดท้ายครับติดทางด้านของผู้เล่นเวสต์แฮมนะ เฟอร์บิสกี้วันนี้คิดไม่ออกครับเตะออกข้างไว้ก่อนนะฮะแม่ เอาชัวร์นะฮะ กลับบ้าน1แต้มเดียวกลับบ้าน0แต้มนะฮะสำหรับเวสต์แฮมวันนี้ แต่แมนยูยังยิงไม่ได้ครับตอนนี้ฮะ เอามาติดขึ้นมาเองแทงมานี่เอซันคาวานี่ ลอยครับ แมนยูขึ้นนำ1-0แล้วนะฮะจากการยิงของเอดิสันคาวานี่ครับผม ตรงนี้ยังเอานะแม่ เดี๋ยวจังหวะไหลของมาติดนะโอ้โหลูกนี้ แต่เขานี่พี่แกนี่หาช่องดีมากเลยนะฮะ ไปอยู่ในพื้นที่ตัวเองได้เปรียบนะฮะ เอาครับเจ้าบ้านขึ้นนำ1-0แล้วในนาทีที่62ครับจากยิงของ
Goal for Manchester United,
เอลมาทาดอร์ฮะเอซันคาวานี่
number 7, Edinson Cavani.
เวสต์แฮมครับตอนนี้งานหยาบแล้วฮะต้องเอาหน่อยฮะเวสต์แฮม สูเซกครับลากมาเอง สูเซก ตรงนี้โอ้โหเสียบอลง่ายๆฮะ ดิกา แฮร์รี่แม็กควายครับให้บอลมาที่เฟรด เฟรดมาที่วันบิซากา เฟอร์นันส์คาวานี่ครับ แรดฟอร์ดคืนมาทางด้านของชอ ให้มาที่เฟรด คาวานี่ครับบรูโน่ เฟอร์นันด์ด้านขวาเติมครับดานิเอลเจมส์ตวัดเข้าในมาครับแต่ว่าดอสันโมสกัดไม่ได้ มาติดครับเลกาเฟสฮะ มาติดให้มาที่บรูโน่ เฟอร์นันด์แทงมาที่คาวานี่โอ้2-0โอ้โห คาวานี่ครับลงมาเปลี่ยนเกมของแมนยูนะฮะ แม่ท่าดีใจนี่บีบอยนะฮะ เอฟคาวานี่ครับหาช่องดีเหลือเกินนะฮะ ลูกแรกยิงด้วยขวาลูกสองยิงด้วยซ้ายนะฮะ เอาครับ2-0แล้วตอนนี้แล้วก็เข้าสู่ช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมการแข่งขันแล้วนะฮะ
Goal for Manchester United. Number 7, Edinson Cavani.
หนักนะครับเวสต์แฮม ซูเซ็กครับออกมาด้านซ้ายเคสเวลฝากกลางที่ลันซินี่ครับ เวสต์แฮมครับส่งลันซินี่ลงมาก็ยังไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะฮะตอนนี้ เคสเวลครับ เคสเวลตั้งใหม่ครับทางด้านซูเซ็ก ออกมาขวาสุดฮะคูฟาวตกตรงกลางที่ริชมาเองครับผ่านทางด้านของเฟรดมา ริช ยังไม่ให้ใครตอกส้นมาลันซินี่จะปั่นลูกนี้ติดบล็อกครับอาติโอเก็บได้แถว2ยิงอีกทียังติดบล็อกของแมนยูนะฮะ แต่เนี้ยเจมส์ครับหยอดมาที่เฟรดนะฮะเอาบอลลงสวยครับให้มาที่บรูโน่ เฟอร์นันด์แทงมาทางซ้ายที่ชอให้มาแรดฟอร์ดขึ้นชอแล้วกลางมาที่คาวนี่ตบมาที่แรดฟอร์ดคาวนี่วิ่งหาช่องนะฮะแรดฟอร์ดยังไงโลบอลข้างหลังมาคาวานี่ แฮตทริกฮีโร่ครับตรงนี้ โอ้สกอร์ไหลเป็นน้ำเลยนะฮะ เดี๋ยวจังหวะขึ้นเกมของแมนยูกันนะฮะในภาพช้าครับ โอ้เหลือหลายฮะจังหวะนี้นี่ครับเคาะบอลไปเข้ามาโลบอลหนึ่งครั้งฮะ นี่ครับแรดฟอร์ดโอ้โหจากนี้ถือว่าสวยงามเรียบร้อยครับ แฮตทริกครับคาวานี่ฮะในทีที่80ครับตอนนี้เข้าสู่ช่วง10 นาทีสุดท้ายนะ
Goal for Manchester United.
เพื่อนๆครับรับชมแล้วถูกใจชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเพื่อน
Number 7, Edinson Cavani.
ลิชครับวางมาขวาสุดนะทางด้านของโบเว่นคือที่คูฟาว ลิช ลันซินี่ครับ ซูเซ็ก สายสุดครับทางด้านเฟอร์นัลออกมาที่เคสเวล เวสต์แฮมครับต้องเอาหน่อยฮะ ได้หรือเปล่าประตูตีไข่แตก เคสเวลเข้ากลางมาครับเอาครับตรงนี้ลิช ให้มาที่ซูเซ็ก คืนลิช เข้าสู่ช่วง5ทีสุดท้ายนะฮะ 3-0 นะตอนนี้ มาติดนะฮะ บรูโน่ เฟอร์นันด์ส คาวานี่ เอาไหมครับลาสฟอร์ดนะฮะแรดฟอร์ดมาที่ชอ เข้ากลางที่เฟรดมาเอาครับแรดฟอร์ดนะฮะ คืนก่อนครับตั้งใหม่ครับที่ชอมาที่เฟรดไหลมาที่ด้านของมาติดนะฮะ ครึ่งหลังครับกรรมการทดเวลาครับกี่นาทีเดี๋ยวดูสักครู่นะฮะ ทด3 นาทีนะฮะ แต่เวสต์แฮมไม่น่ารอดฮะแมตช์นี้ โบเว่นฮะ กรรมการครับทดครบ3 นาทีแล้วนะฮะแล้วก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันเรียบร้อยครับ แมนยูครับชนะเวสต์แฮมไป3-0นะคว้า3แต้มไว้ได้นะฮะ ส่วนคู่แข่งขันจริงจะเป็นยังไงครับเพื่อนๆต้องติดตามชมกันต่อไปครับวันนี้ผมเปิ้ลNAWENGขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผม สวัสดีครับ